เตี้ยวไหมเหรอ
Yeah, ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู
เตี๋ยวก็ไหน
We have stew
โอ้กระเตียว
and yeah, I do ก๋วยเตี๋ยว
กระเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว beef and pork อูดอูด and more more นี่ค่ะหม้อก๋วยเตี๋ยวของเรา ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ พอดีเขาเปิดเพลงแล้วก็ โจซีก็เลยบ่ได้อัดวิดีโอเมื่อเช้าเลยช่วงขายดีๆนะคะ เพื่อนๆนี่เหลือไว้ ฝั่งนั้นหมดแล้ว เหลืออีกเหลือไว้ขาย อือฮึน้องมากินด้วย
พาสามีมาชิม
เนี่ยมาชิมก๋วยเตี๋ยว อร่อยอร่อย เดี๋ยวขอหั่นเนื้อก่อน
บินมาเลย
หาก็ขูดพ่อกับลูกซีลูกหนาวบักหลาไอทะเลอยู่ใส่
Walking around.
When she come back, I do for some.
Oh, they have pho.
Yeah, you want some? Go sit down, honey. Go sit down.
You want some pho, Evan?
Not long line, not long line. Stay on the line, okay? Go sit down. <laughs> Don't stay on the line.
No, it's
Pho so good.
You can go pee and come back.
ขายก๋วยเตี๋ยว
You want pho?
เอามาอีกถ้วยหนึ่งบอให้อ้ายมันกินละท่านเติมแล้วท่านเอาน้ำลายอีก
She say you have to go work.
3 minutes.
Beef.
What is it?
เครื่องในอ่ะเครื่องใน
ก็ตะเกียบให้เรา แล้วมึงมีซ่อมให้ซ่อมให้หรือเอาซ่อนให้ตักถือ เว้ย
You want โค้ดเออเลือกให้แล้วนะเลือกซองให้แล้วนะ เจ็บ
You Thai, right?
ใช่แล้วจ้า
Thai.
คนไทย คนไทย
คนไทย สวัสดี
สวัสดีค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวด้วย มีก๋วยเตี๋ยวไทยด้วยนะ
Yeah.
รับไหมคะ รับสักถ้วยไหม
He homemade.
$15 ให้ใน $15
He homemade.
Yeah,
What kind of plant is it?
$10. ฮะ $15.
This one, what is it?
15.
15.
I don't know what they call in English.
What?
They call ชะพลู
Oh, what is this?
You can eat with soup, with everything.
What is this? Amok?
Yeah, หมก with salmon.
We can't take it on the plane.
You eat with soup, with
Look at this one, honey.
you wrap with meat.
You can eat this, and also it's good for your knee. There's a way that you can eat that and good for your knee as well too. They have that in Florida, California.
เออ บอกหน่อยมาเล่นในอากาศดีๆน่ะ ดูผ้าคาดทองมานั่งเล่น On sale, on sale. Bring to your mom. Mother-in-law love it. เอาบ่ตกลงบ่เอา เอาจักถ้วย
เมียก็ให้กินนี่ ว่าใครลูก
โอ้ยเขาแยกเส้นให้คักให้ยังไงสุกโอ้ยพี่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอาเนื้อหรือหมู
บอกให้เพิ่น 10 dollar ขายให้แน่ยาย
ขายเขายังบอกให้มาขายเรา
ขายทุกอย่าง แต่ว่าขายก๋วยเตี๋ยวเพิ่มจ้ะ We have noodle too. Noodle soup. Go sit down. Beef, beef and pork. Any you like it. Not no ประจกก๋วยเตี๋ยว noodle. What you do? What you like? For here or to go?
I don't know yet.
You don't know no more, right?
ស្អីគេហ្នឹងឯណាកាទៀវមកយោ
Yeah, ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู
កាទៀវក៏
We have stew
អ
and
ូកាទៀវ
Yeah, I ก๋วยเตี๋ยว
កាតែវ
beef, beef and pork. Ut ut and more more. What you like? To go $10. But you need to go $8. Give me bean sprout one bag.
ได้ก็แค่มาคล้องเอา
Yeah.
จอย
You need Yeah, you want $8 for to go? I have good deal for you.
เตรียมมึงสั่งมีดบอมีอย่างมีดบอคือ
มีเนื้อน้ำใส่ลูกชิ้นน้ำใส่ซูแนวตัวใหญ่
เส้นหมูเขาเส้นงัว
หมูกับมีงัวกับมีเห็นบอกมันแยกกันสามหม่องนะสามช่องนะ
เอาเส้นงัวใช่ไหมต้องเอาเส้นหมู
นี่ สิเอามันบ่
เอามา
จะทำให้แซ่บๆเลย เขากินกันยาวๆคนละสองถ้วยสามถ้วยจะไปใส่
ถ้ามากินหลายแค่
เขามาหลายคน <laughs> มาเป็นคนเดียวกินเนี่ยเขามาหลายคน เร่งไฟแล้วนะ
Okay.
เร่งไฟแล้ว
เร่งไฟมามามาเร่ง
นมประเจาะยังบ่เบิดอีกว่านมประเจาะเนี่ย
Yeah, not
เบิดมือเนาะนมประเจาะนี่
เอาน้องวันนี้ไหม
เอาเขาบ่เอาว่ะเขาหนีไปแล้ว On sale บอกแล้วเนี่ยลดราคาแล้วเอามาปลูกขายไป ใช้ยาใช้ยานอนบักละห้อง สิได้แว่ไปซื้อเครื่องในเลยนะ
ใส่เครื่องใน
ใส่เครื่องในใส่เนื้อใส่ซูแนวยังวะ เออใส่30 กีบ
It's all good.
ฮะ
Oh, yeah.
อีเทีย กินนี่ก็แปลกแล้วมาต่อไฟแล้วอ่ะ
ไป
เออมันแพง
ตาเตี้ยดักกันล้อ
มันแพงแต่ขนาดตำบักหุ่งกันยัง7 ดอลแหละ
ยำนึงไงยำนึงไงกินนี่แหละ
เอาบ่
เออ
ตกลงเอาหรือบ่เอา
มาจาน
Good.
เอาถ้วยเดียว
โอเค Spicy? No spicy?
That food is good. Okay. See you next time.
ฮะ You eat spicy? Are you sure?
Yeah.
Oh, your daughter, right? Not you? Okay, wait one second, okay? หม้อยังบ่ฮ้อน จะขายก๋วยเตี๋ยวแต่หม้อยังไม่ร้อน พอดีตะกี้มัน slow ไปนิดนึง
นมกรุนมกรุ
Thai noodle soup, Thai noodle soup on sale plan 50% off, clearance, clearance time. เคลียร์แลนอยู่เรื่อยลูกค้ามา เห็นเคลียร์มาเป็นเดือนละ